ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินการประกันคุณภาพภายนอก การศึกษาปฐมวัยและระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน โรงเรียนอนุบาลพานป่ากว่าวมิตรภาพที่ หกสิบแปด เปิดสอนในระดับชั้นอนุบาลสองถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงรายเขตสอง ผู้บริหาร นางชนัญชิตา บุญคำปัน ผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลพานป่ากว่าวมิตรภาพที่ หกสิบแปด มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน สิบเอ็ด คน มีนักเรียนจำนวน หกสิบเจ็ด คน แยกเป็นระดับอนุบาล แปด คน ระดับประถมศึกษา ห้าสิบเก้า คน การประเมินการประกันคุณภาพภายนอกการศึกษาปฐมวัย มาตรฐานที่ หนึ่ง ผลลัพธ์คุณภาพของเด็กปฐมวัย ตัวชี้วัดที่ หนึ่งจุดหนึ่ง เด็กเจริญเติบโตสมวัยสุขภาพแข็งแรงและมีพัฒนาการด้านการเคลื่อนไหวนักเรียนใช้กล้ามเนื้อมัดใหญ่เคลื่อนไหวและทรงตัวได้ มีน้ำหนักส่วนสูงและรูปร่างสมส่วนตามเกณฑ์มาตรฐานของกรมอนามัย ตัวชี้วัดที่ หนึ่งจุดสอง เด็กมีพัฒนาการด้านสติปัญญาเรียนรู้และสร้างสรรค์ นักเรียนมีความสามารถในการคิดและการใช้เหตุผลในการแก้ปัญหา มีพื้นฐานทางคณิตศาสตร์และวิทยาศาสตร์ มีจินตนาการและความคิดสร้างสรรค์ตามวัย ตัวชี้วัดที่ หนึ่งจุดสาม นักเรียนสามารถฟังผู้สื่อสารโต้ตอบเล่าเรื่องราว สามารถอ่านภาพสัญลักษณ์คำ สามารถวาดขีดเขียนได้ ตัวชี้วัดที่ หนึ่งจุดสี่ นักเรียนมีความสุขร่าเริงแจ่มใส มีความสนใจเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆ ปรับตัวเข้ากับสถานการณ์ใหม่ได้เหมาะสมตามวัย ตัวชี้วัดที่ หนึ่งจุดห้า นักเรียนมีพัฒนาการด้านสังคมและคุณธรรม มีความภาคภูมิใจที่เป็นสมาชิกที่ดีของครอบครัวและชุมชนได้อย่างเหมาะสมตามวัย มาตรฐานที่ สอง การบริหารจัดการสถานพัฒนาเด็กปฐมวัย โรงเรียนให้ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกฝ่ายทั้งภายในและภายนอกร่วมกำหนดวิสัยทัศน์พันธกิจและค่านิยมที่สะท้อนให้เห็นถึงการอบรมเลี้ยงดูเด็กปฐมวัยให้มีพัฒนาการทุกด้าน อีกทั้งได้กำหนดกลยุทธ์และเป้าหมายที่สอดคล้องกับวิสัยทัศน์ พันธกิจ ผู้บริหารมีภาวะผู้นำทางวิชาการ มีกระบวนการบริหารจัดการด้วยหลักธรรมาภิบาล ผู้บริหารและครูได้รับการอบรมพัฒนาความรู้และทักษะในการจัดการความเสี่ยงและความปลอดภัยของเด็ก ผู้บริหารได้มีการนิเทศกำกับติดตามครูอย่างเป็นระบบ โรงเรียนมีสื่ออุปกรณ์เทคโนโลยีของเล่นที่เพียงพอและปลอดภัยสำหรับใช้จัดประสบการณ์การเรียนรู้ โรงเรียนได้มีการจัดสภาพแวดล้อมด้านอาคารสถานที่ สนามเด็กเล่นเครื่องเล่นให้มีความมั่นคงและปลอดภัยถูกสุขลักษณะ จัดให้มีสถานที่รับประทานอาหารห้องน้ำถูกสุขลักษณะสำหรับเด็กปฐมวัย ครูได้คัดกรองเด็กนักเรียนรายบุคคล เพื่อให้ความช่วยเหลือระยะแรกแก่เด็กที่ต้องการความช่วยเหลือ โรงเรียนมีการประชุมผู้ปกครองประสานชุมชนและหน่วยงานภายนอก เพื่อความความเข้าใจกับการจัดการเรียนรู้ปฐมวัย มาตรฐานที่ สาม การพัฒนาคุณภาพการจัดประสบการณ์การเรียนรู้เด็กปฐมวัย มีหลักสูตรสถานศึกษาสอดคล้องกับหลักสูตรการศึกษาปฐมวัย มีการจัดทำแผนการจัดประสบการณ์การเรียนรู้ โดยคำนึงถึงพัฒนาการตามวัย ครูผู้สอนจัดประสบการณ์การเรียนรู้ผ่านการเล่น เพื่อพัฒนาเด็กปฐมวัยครบทุกด้าน ครูวัดและประเมินพัฒนาการของเด็กทุกด้านอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง การประเมินการประกันคุณภาพภายนอกระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน มาตรฐานที่ หนึ่ง ผลลัพธ์ของการเรียนรู้ นักเรียนมีสมรรถนะตามหลักสูตรสถานศึกษาสามารถประยุกต์ใช้ทั้งความรู้ทักษะและเจตคติในการพัฒนาการเรียนรู้การแก้ปัญหาได้ นักเรียนมีคุณลักษณะที่พึงประสงค์ตามหลักสูตรสถานศึกษา มีทัศนคติที่ดีต่อการเรียนรู้ สามารถเรียนรู้ด้วยตนเองผ่านกระบวนการคิดตามความสนใจความถนัด มาตรฐานที่ สอง การพัฒนาคุณภาพการบริหารจัดการสถานศึกษา ชุมชนผู้ปกครองนักเรียนครูและนักเรียนทุกภาคส่วนมีส่วนร่วมในการกำหนดวิสัยทัศน์พันธกิจและค่านิยมของสถานศึกษาที่สะท้อนผลลัพธ์การเรียนรู้ของผู้เรียนตามหลักสูตรสถานศึกษา มีการประเมินกลยุทธ์การบริหารเพื่อพัฒนาคุณภาพของสถานศึกษาอย่างต่อเนื่อง ผู้บริหารมีกระบวนการบริหารจัดการด้วยหลักธรรมาภิบาล สามารถสร้างแรงบันดาลใจและความร่วมมือของครูและบุคลากรทางการศึกษาในการปฏิบัติงาน จัดทำแผนงานพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษาเพื่อพัฒนาความรู้ทักษะวิชาชีพ การจัดการความเสี่ยงความปลอดภัย มีการนิเทศและประเมินผลการปฏิบัติงานนำผลการประเมินการปฏิบัติงานไปใช้ในการพัฒนาคุณภาพการจัดการเรียนรู้ มีระบบเทคโนโลยีที่สนับสนุนการจัดการศึกษา มีการใช้สื่ออุปกรณ์ที่เหมาะสมต่อการจัดการเรียนรู้ โรงเรียนมีอาคารสถานที่สภาพแวดล้อมพื้นที่สำหรับทำกิจกรรมการเรียนรู้สิ่งอำนวยความสะดวกที่เพียงพอปลอดภัยและถูกสุขลักษณะ โรงเรียนได้จัดสถานที่รับประทานอาหารและห้องน้ำให้ถูกสุขลักษณะส่งเสริมโภชนาการที่ดีมีการซักซ้อมขั้นตอนในการรักษาความปลอดภัยด้านภัยพิบัติ มีการสร้างความสัมพันธ์ระหว่างผู้ปกครองชุมชนและหน่วยงานภายนอก สื่อสารให้ความรู้สร้างความเข้าใจเกี่ยวกับการศึกษาและการจัดการเรียนรู้เพื่อพัฒนาผู้เรียน มาตรฐานที่ สาม การพัฒนาคุณภาพการจัดการเรียนรู้ โรงเรียนมีหลักสูตรสถานศึกษาและแผนการจัดการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐานตามบริบทของโรงเรียนและท้องถิ่น ครูจัดการเรียนรู้เสริมสร้างสมรรถนะและคุณลักษณะที่พึงประสงค์จัดกิจกรรมบูรณาการส่งเสริมเจตคติที่ดีตามความต้องการความถนัดและความสนใจของผู้เรียน มีการวัดและประเมินผลการเรียนรู้ด้วยวิธีการที่หลากหลายอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง โดยใช้ระบบ School Master